สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผม พอดีหยุดงานก็เลยรับจ็อบพิเศษ ทำสีรถเล่นครับผม ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ ได้แค่ครึ่งเดียวครับผม เหลือแต่ชุดท้ายครับผม ชุดท้ายก็กำลังเตรียมงานอยู่ครับ กำลังขัด เตรียมชิ้นงานให้เรียบ ครับ ตัวนี้จะทำสีดำนะครับผม เป็นดำเงาแล้วก็ตัวนี้จะเป็นดำด้านครับ สีที่ใช้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับป๋องละ39 บาทครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูยี่ห้อว่า มันจะโอเค แต่สวยมากนะครับผม ชิ้นงานออกมาก็ ดีมากครับ วันนี้ก็เสียงแหบไปหน่อยนะครับ สงสัย หวัดกิน อันนี้ก็เป็น Honda Night ครับผม ตัวนี้ก็ทำ เสร็จใหม่ๆครับยังไม่แห้งเท่าไหร่ครับผม มันจะเป็น ด้านหน้าจะเป็นสีเหลืองครับ ด้านหลังก็เป็นสีดำนะครับผม ตัวนี้ใช้สีสเปรย์นะครับผม ใช้สีขาวรองพื้น แล้วก็ สีขาว2 ครั้งครับตามด้วยสีเหลือง สีเหลืองประมาณ3 ครั้งครับเพราะว่า สีเหลืองจะกินยากเลยครับผม จะกลบยากหน่อยเพราะว่าสีเขาอ่อนมาก ตอนนี้ผมก็ได้ตัดดำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นฝาท้ายเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ไอ ชุดฝาครอบถังครับยังไม่เสร็จ ก็ น่าจะโอเคครับ ตัวนี้ใช้งบประมาณทำเองก็ประมาณ หมดไปประมาณ400ครับผม สีที่ใช้ผมก็ได้ใช้ยี่ห้อไอ เดี๋ยวมาดูกัน อะไรเรดฟ็อกครับผม เรดฟ็อกหมดประมาณ5 ปองนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาว ตัวนี้แลกเกอร์ยังไม่ใช้งานเหลืออยู่ปองเดียว ก็มาทำคันนี้ครับผม วันอาทิตย์หยุดงานก็ ทำรถเล่นครับ ไม่มีอะไรทำก็หา อะไรทำเล่นครับ ดีกว่านอน อันนี้เป็น Honda Night ครับผม เราจะจัดสภาพใหม่ครับ ถ้าใครอยากทำก็ลองซื้อมาทำเองนะครับ ก็งบประมาณไม่เยอะ แต่ขอให้เราเตรียม พวกพื้นผิวให้ดีนะครับผม ขัด ล้างน้ำอย่างดีครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง ค่อยๆพ่นครับ ช่วงแรกๆเราก็พ่นบางๆก่อนนะครับผม ถ้า รอให้แห้งสักพักก็ ลงซ้ำอีก 2-3 รอบนะครับ คันนี้ว่าจะเอาให้เสร็จวันนี้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ ลูกค้าฝากทำสีครับผม ดีกว่าซื้อใหม่ครับ <laughs> ซื้อใหม่ก็ 7-8 หมื่นครับ ทำเอา ยุคนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ คอยพยุงกันไปครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม ครับ